สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านปุ๋ยเอเวอเรสต์ สาขาจังหวัดระยองนะคะ ได้มาสัมภาษณ์พี่และพี่โอนะคะตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ว่าก่อนใช้หลังใช้ปุ๋ยของเราเอเวอเรสต์เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช้แล้วน้ำยางออกดีข้น
อ่า
ได้ปริมาณเยอะขึ้นกว่าเก่า
ที่แต่ก่อนนะคะค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนออกนิดนึงตอนนี้ออกกินครึ่งถังนะ
อ๋อ
ได้เยอะ
นี่ใช้มาปีไหนคะปีปีแรกหรือว่าปีที่สองแล้วคะ
ปีแรก
อ๋อใช้ปีแรกเห็นผลเลยนะคะปีแรก ค่ะ แล้ว ต้นยางเป็นยังไงไหมคะพวกหน้ายงหน้ายาง
ดี
หน้ายางดีนะคะใช้น้ำหรือเปล่าคะใช้ปุ๋ยน้ำด้วย
ดี ใช้ฉีดป๊อกกี้ฉีด
อ๋อ
ฉีดหน้ายาง
ฉีดหน้ายางเปลือกนิ่มไหมคะ
นิ่มนะปัดสบาย
อ๋อเปลือกก็นิ่มด้วยไม่แข็งค่ะ
ไม่แข็ง
แล้วนี่กี่มีดแล้วคะเนี่ย
หกค่ะพรุ่งนี้ขายละ
โอเคพรุ่งนี้จะขายแล้ว
อืม
<laughs> รู้สึกว่าแตกต่างไหมครับปุ๋ยของเรากับ
แตกต่างใช้ตัวอื่นมาไม่ค่อยออกแต่อันนี้ใช้แล้วออกเห็นผลเลย
อืม อืม อืม
เพิ่งใส่ก่อนฝนตกแล้วฝนตกนะพอ
ค่ะ
หยุดปั๊บเปิดยางปั๊บออกดีมากเลย
อ๋อ คือพอใจมากเลย
ดี ติดใจเลยอ่ะ
อ๋อติดใจก็เลย
ปีนี้ใส่เก้าลูกเลย
อ๋อเก้าลูกเดี๋ยวปีหน้าใช้อีกนะคะ
ค่ะ
อ่า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ